ทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย เท้าชิดแขนชิดข้อมือกระดกปลายเท้าเข้ามา ขยุ้มนิ้วเท้า เกร็งขาเกร็งสะโพกแฟบท้อง ดันหน้าอกขึ้นไปหงายมือขึ้นกำมือให้นิ้วหัวแม่มือถูกกำคางชิดหน้าอก ทำใบหน้ายู่หรือทำใบหน้าให้เล็กลง เกร็งทุกส่วนในร่างกายพร้อมกัน ผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย เท้าชิดแขนชิดข้อมือ งอเข่าซ้ายเข้ามายกขาซ้ายขึ้นมือซ้ายจับเท้ามือขวายันเข่า หรือจะทำเท่าที่ถึงก็ได้นะครับถึงแค่ไหนแค่นั้นหรือจะเอามือกอดไว้ที่เข่าด้านหลังก็ได้นะครับขาพับด้านหลังดึงเข้ามาด้านหน้า ทำเท่าที่ทำได้นะครับตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อนเท้าสลับข้างครับ ยกเข่ายกขาขวาขึ้นมา มือขวาจับเท้ามือซ้ายยันเข่า ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ท่านี้ก็จะดัดกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นของขาด้านหลัง จะปรับสมดุลเส้นลมปราณของไตของกระเพาะปัสสาวะ ผ่อน พักท่าศพอาสนะแขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย ท่านี้แก้อาการผิดปกติที่เอวที่สะโพกได้ดีมากนะครับ นอกจากจะแก้ที่ขาด้านหลังแล้วเนี่ยก็ช่วยปรับสมดุลบริเวณเอวบริเวณสะโพกได้ดีมาก เท้าชิดแขนชิดข้อมือทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งยกขาซ้ายขึ้นมือซ้ายจับเท้ามือขวายันเข่า ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อน ทำสลับข้างยกขาขวาขึ้น มือขวาจับเท้ามือซ้ายยันเข่า ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย เท้าชิดแขนชิดข้อมือตั้งเข่าซ้ายเข้ามาแบะขาซ้ายออกข้างไปเอาขาขวาไปขี่ไว้หน้ามองไปด้านซ้ายหงายมือขึ้นแยกพอประมาณ ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ท่านี้จะตึงมาที่หน้าขาตึงมาที่ข้างขาตึงมาจนถึงท้อง ผ่อน ทำสลับข้างตั้งเข่าขวาขึ้นมาแบะออกข้างไปขาซ้ายมาขี่ไว้หน้ามองไปด้านขวาหงายมือขึ้นแยกพอประมาณ ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ท่านี้ช่วยปรับสมดุลกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณสะโพกบริเวณขาได้ดีมากและปรับสมดุลของเส้นลมปราณกระเพาะอาหารกับถุงน้ำดีเอาผ่อนเหยียดขาไป พักในท่าสบอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย ท่านี้ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเท้าชิดแขนชิดข้อมือ แบะขาซ้ายเอาข้างไปเอาขาขวาไปขี่ไว้หน้ามองไปด้านซ้ายหงายมือขึ้นแยกออกพอประมาณ ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อนเตรียมตัวทำสอบข้างตั้งเข่าขวาขึ้นมาแบะออกข้างไปเอาขาซ้ายมาขี่ไว้ หน้ามองไปด้านขวาหงายมือขึ้น ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย เท้าชิดแขนชิดข้อมือตั้งเข่าซ้ายเข้ามา เอามือกอดเข่าซ้ายเอาไว้เอามือประสานกันกอดเข่าเอาไว้แล้วก็ดึงเข้ามาหาลำตัว ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด คางชิดหน้าอกยกศีรษะขึ้นให้ตึงบริเวณท้ายทอยเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อนทำสลับข้างตั้งเข่าขวาขึ้นมาเอามือทั้งสองข้างกอดเข่าเอาไว้ดึงเข้ามาหาตัวของเรา ตึงที่ต้นขาเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุดคางชิดหน้าอกยกศีรษะขึ้นให้ตึงบริเวณท้ายทอยด้านหลังเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อนพักในท่าสมอาสนะแขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่งหงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดข้อมือตั้งเข่าซ้ายขึ้นกางแขนออกเป็นเส้นตรง นะครับข้อมือลงหน้ามองไปด้านซ้ายกดเข่าด้านขวา ให้รู้สึกตึงที่เอวตึงที่แขนตึงที่รักแร้ตึงที่เอว ตอนนี้จะปรับเส้นลมปราณของตับของถุงน้ำดีนะครับแล้วก็ไตกระเพาะปัสสาวะได้ดีมาก เส้นลมปราณของปอดของหัวใจนะครับ แล้วก็จัดกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณเอวได้ดีมาก ผ่อนหงายมือขึ้นเหยียดขาไปงอเข่าขวาเข้ามาตั้งเอาไว้ ข้อมือลงหน้ามองไปด้านขวากดเข่าด้านซ้าย กดเข่าขวาไปด้านซ้าย ตึงที่เอวแล้วก็รักแร้ตึงที่เอว ตึงที่รักแร้ น่าจะปรับสมดุลเหมือนกับท่าที่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกันอีกนิดนึง เพื่อให้เกิด